ค่ะวันนี้เราจะมาเป่าฟองกัน
อ๋อ เป่าฟองเล่นที่โรงแรมนะคะอ่ะพี่ตังโชว์สิพี่ตังรูปอะไร
อาวาโน อาวาโน
เอ้ย
กัปตันอาวาโน
กัปตัน กัปตันอเมริกาเหรอ
ของคิตตี้
เออ
แค่มองไม่เห็นสี
เออ
โอ้โหเอาเป่าอีกเป่าอีก นี่เรากำลังจะไปเล่นน้ำกันนะคะ โอ้โหโอ้โห เป่าอีกเป่าอีก พี่ตังสูงกว่าแตมเยอะเลย
ก็ตังกำลังจะเจ็ดขวบว่าตังกินกินเค้กแล้ว
วันนี้เป็นวันเกิดใครครับ
มันเกิดใครวันนี้
มันเกิดตัง
มันเกิดแตม มันเกิดแตมจิ
มันเกิดตัง
มันเกิดแตมเจ็ดขวบ
โอ้โห อันนี้ฟองเยอะดีเนาะ ของพี่ตังฟองเยอะมากเลยตัง ไหนเป่าโชว์สิ นี่แล้วให้ดูวิวบรรยากาศโรงแรมด้วยนะคะ
โรงแรมเจ็ดขวบ
โอ้โห สูงมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ แล้วไปดูสระว่ายน้ำด้วยปะเดินไปค่ะ เดินไปค่ะ พาเพื่อนๆ
ดูคนนี้ดิมีกระโปรงด้วย
พาเพื่อนๆไปด
ผู้ชายใส่กระโปรงูได้
สวนน้ำสวนน้ำที่นี่ใหญ่มากเลย
เนี่ยเฮ้ยผู้ชมท่านผู้ชมจากที่สภาไหม
โอ้โหในสะพาน
ไม่รู้ เอ้ย นั่นไง
ไม่ใช่อะลงไปทางนี้จะได้ดูน้ำนี่ มีสไลเดอร์ด้วย
เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน
นี่อะไรได้อะไรได้อยู่ตรงนี้
โอ้โหสไลสไลเดอร์ นี่ไง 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 สไลเดอร์
อันนี้ไงที่มันลอยอ่ะเหรอ
นี่โอ้ยน่าเล่นนะเนี่ย
นั่น รู้
หมูแตมเดี๋ยวเล่นน้ำโชว์เพื่อนๆหน่อยนะคะ
เป่าฟองก่อน
อะเป่าฟอง
ตัวไม่ออก
ไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆหาให้ดูบรรยากาศโรงแรม
ไม่เล่นแล้วอยากไปเล่นน้ำ
อืม ไปทางไหนดี
เดี๋ยวก่อน
อยากลงน้ำอ่ะ
ไปทางไหนดีนี่มีห่วงยาง
เฮ้ยแม่ไม่ห่วงยางแบบนี้
ห่วงยางใหญ่แบบนี้ด้วยนะ ไปหาที่นั่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวค่อยจบคลิปกัน
โอ้โหมีคนเล่นเยอะเลย
คนเยอะมาก
ดีใจ
เว้งมาใหม่นะ
ทีนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย
นี่ติดทะเลด้วยนะคะ ที่นี่ข้างนอกคือทะเล
บ๊ายบายด้วยจบคลิปเลยนะครับ
ยังยัง
เอ้า
พาคนเอ้ยตามได้ที่นั่งละ เอ๊ะแต่มีรองเท้าเขาอยู่นะลูก มีรองเท้าเขาอยู่น่าจะมีคนนั่งอยู่นะ
รองเท้าไฟ
น้ำที่ไหน
อ่าเดี๋ยวไปฝากคลิปเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยค่ะ
แต่ตรงนั้นมีคนนั่งอยู่ คือพ่อให้หน่อยสิ
แต้มจ๋า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ค่ะ